Hey you nuklengton เปรี้ยวปากอีกแล้วหากินอย่างเผ็ดๆแซ่บๆยั่วน้ำลายทานผู้ชมให้มันมีแฮงจากบาทก่อนนะ
หา ก่อน
จะจวดก็ต้องไปฟังเสียงยั่วกระตุ้นต่อมน้ำลายซะก่อน เป็นจังไดเป็นแต่แซ่บบอทุกคน
มา
เด้อมาจวดน้ำกันเด้อเบิ่งเจใหญ่เพิ่นสั่งมานี่นะทั้งตำข้าวปุ้นใส่เขียบหมูตำปลาหมึกแดงยำกุ้งซุปยำหอยแครงแต่เมนูแซ่บๆทั้งนั้นเว้าหลายใหญ่ห้างเด้อมาจวดกันเลยเริ่มแรกก็เอาปลาแดกหวดใส่หอยแครงซะก่อนแล้วก็จวดเข้าปากหอยโตใหญ่ๆตุ้ยๆความแซ่บความนัวนี่บ่ให้เว้า
มี มี บ่ เริ่ม แล้ว คำ
ต่อมาก็แม่นตำข้าวปุ้นใส่เขียบหมู
คีบ
ขึ้นมาได้แล้วก็เบิ่มเข้าปากดูดนี่ดังจูดจูดดีแต่น้ำปลาแดกบ่ดีเสียตา
เสียง ต่อ
มากันแม่นยำกุ้งสุกว่าบ่เฮ็ดเผ็ดเด้อว่าซั่นแต่ว่าแดงจึงคือแล้วว่าแม่นแม่ค้าใส่หมักเผ็ดมาให้จนเบิดกุฏิพุ่นที่เบาะทุกคนเอ้ยว่ารสชาตินี่แซ่บซีด
บอก แอด แต่ว่า
เฮ้ย
เว้า
มาละน้ำลายแตกอีพ่ออีแม่เอ้ยเอาความเผ็ดนะเหือแตกเต็มหน้าเลยโอ้ยคักสุดนี่ก็มาต่อกันกับตำปลาหมึกแดงโหยหน้าด้วยถั่วดินและกระเทียมเจียวความนัวความมันละแม่นอยู่ไหนหันเบิด
เบิ่ง บาด โหย ความ จวด
เข้าไปคำใหญ่ๆนี่สาใจสุดๆความกรอบของปลาหมึกนี่ก็เสียงดังกึดกึดจวดคำแรกบ่พอใจคำสองเลยตามมาติดติด
ความ
เฮ้ยได้กินเยื่อทานบุษมและมีความสุขเด้เอาเป็นว่าขอจบคลิปการกินยั่วไว้เพียงเท่านี้เด้อถ้าหากว่าคลิปนี้เพิ่มไปขึ้นฟีดแล้วเฮ็ดให้ผู้ใดหิวตามก็ขอโทษขออภัยเด้อ
คัก
สุด